สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่เหมียวกับน้องมุกจะมาทำอะไรกันคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จากสกุชี่
ค่ะก็จะเอาสกุชชี่นะคะมาจัดขึ้นชั้นแทนเจ้าตัวชั้นตุ๊กตาตรงนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้สกุชชี่เราก็เริ่มเยอะมากแล้วใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่หมิวก็ไม่ได้มาถ่ายด้วยนะเพราะว่าพี่หมิวยังนอนเล่นอยู่บ้านย่าอยู่เลยนะคะเดี๋ยวแม่กับน้องมุกก็จะเป็นคนจัดการจัดเจ้าตัวสกุชชี่ทั้งหมดนี้ขึ้นชั้นแทนตรงตุ๊กตาตรงนี้กันเลย
คุณแม่ค่ะ ถ้าพี่หมิวมา พี่หมิวตะลึงเลยสกุชี่มาอยู่บนนี้ได้ไง
ใช่เพราะว่าตอนนี้สกุชชี่รกมากค่ะแล้วก็มากองรวมๆกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแม่กับน้องมุกก็จะเป็นคนจัดการจัดเจ้าตัวสกุชชี่นะคะขึ้นมาไว้บนชั้นกันเลยดีกว่าเนาะ
เพราะเราถ่ายคลิปเรายังไม่ได้เก็บเลย
ใช่โอเคเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยดีกว่าค่ะ
เย้
โอเค โอเคค่ะเดี๋ยวแม่กับน้องมุกนะคะจะขนตุ๊กตาลงมากันเลยแล้วก็จะเอาเจ้าตัวกองสกุชชี่กองนี้นะข้างๆเนี่ยค่ะเห็นไหมที่แม่ชี้เนี่ย ไปจัดขึ้นแทนเจ้าตัวตุ๊กตาด้านหลังชั้นข้างบนเลยนะคะเดี๋ยวเราไปช่วยกันเลยดีกว่าค่ะโอเคไหมน้องมุก
โอเคค่ะ
ไปค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเก็บตุ๊กตาลงข้างล่างก่อนเลยลูกมา
นี่ แต่ตอนนี้พี่หมิวตื่นแล้ว
เดี๋ยวแม่ ตรงนี้ออกก่อน
โอ้โห
เยอะมาก
แม่ตุ๊กตาของท่านทำดิ
ค่ะ มีไข่โปเกมอนมาช่วยกันเอาลง เอาลงมาเลย
อันนี้อันนี้
อันนี้เป็นตุ๊กตาที่
อันนี้ห่วงมาก อันนี้ห่วงมาก
ห่วงมาก โอเค ลง น่าจะเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเอาตุ๊กตาไปไว้ฝั่งนี้ เดี๋ยวตุ๊กตาที่แม่มีอะค่ะแม่จะเอาไปไว้ฝั่งนี้นะอ่ะดู ให้กล้องเห็นนี่ เดี๋ยวจะเอาตุ๊กตามาเก็บฝั่งนี้ให้หมดเลยค่ะแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นชั้นบาร์บี้ของพี่หมิวมันก็ยังเล็กอยู่เดี๋ยวแม่จะเอาตู้มาใส่ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพวกตุ๊กตาเครื่องครัวบาร์บี้เขานะคะแล้วก็ที่ถัดมาก็จะเป็นชั้นที่แม่วางพวกตุ๊กตานั่นแหละ เหมือนกันแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะเอาสกุชชี่กองนี้ ไปไว้บนชั้นดีกว่ามันจะได้ดูเรียบร้อยใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ตุ๊กตาเรา
กองอยู่ตรงนี้แล้ว เยอะมาก
เดี๋ยวเราจะเอาหมีที่เอา
จริงเรายังเหลือสลามอยู่เลยนะเนี่ยที่ไม่เล่นที่ไม่ได้เล่นแล้วอะค่ะ แต่ก็เก็บเอาไว้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือสลามที่ยังเหลืออยู่นะแม่ก็ยังเก็บเอาไว้อยู่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวน้ำลายเอเลี่ยนนะ
นี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำในเล่นที่เราเล่น
นี่ก็จะเป็นตัวต่อบอลอะไรสักอย่างหนึ่งที่แม่เคยรีวิวไปแล้วกับน้องหมิวกับน้องมุกเคยรีวิวไปแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะก็เก็บชั้นล่างเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะเหลือตอนนี้อ่อนนิดหน่อยเนาะ
ใช่เดี๋ยวแม่เอาผ้าชุบน้ำมาให้เช็ดแล้วกันเนาะ
ค่ะเอาสามผืน
โอเคค่ะ
อันนี้ค่ะก็สามารถมีเสียงได้แต่ตอนนี้เสียงมันเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยได้ยินไหม เสียงเขา วางไว้วางไว้ แล้วก็จะเป็นแบบนี้อันนี้อันนี้ไม่มีเสียงแล้วนะคะ อ่ะ
จากนี้
นี่ อันนี้เป็นตุ๊กตาลิงของน้องมุกนะคะก็มีเสียง
เดี๋ยวก่อน
อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจโดราเอมอนนะก็ความพิเศษของมันก็คือดึงนะ ดึงนี่มันก็จะหลับตาได้
มันเป็นตุ๊กตาที่เราสะสมไว้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้แม่เอาผ้ามาให้แล้ว เช็ดชั้นบนชั้นล่างเช็ดให้เรียบร้อยเลย
ตุ๊กตาเป็ดพี่หมิวก็รู้สึกว่ามีทั้งหมด สองตัวอันนี้คุณพ่อไปคีบมาได้นะคะจากเซ็นทรัลพระรามสองแล้วก็อันนี้ได้มาจากของวัน
อันนี้ก็จะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ที่เราจะเอาขึ้นไปจัด
เชื่อมา
แต่จริงๆอ่ะแม่อยากได้ที่มันเป็นกล่องพลาสติกอ่ะใส่ก่อน
ใช่
ที่ตามร้านนะคะแม่เคยเห็นร้านที่ร้านขายสกุชชี่อ่ะเขาจะใส่กล่องพลาสติกเนาะ
ต้องรอไปสำเพ็งก่อน ใช่
เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าค่ะ แม่จะไป
ซ้ำเพลง
สำเพ็งกันเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไปก็เจอกันก็อย่าลืมทักกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของมาใส่ เอ้ยจะไปซื้อกล่องมาใส่สกุชชี่ที่เรามีนั่นแหละ ไม่ให้มันบุบเนาะ
แม่คะ ตรงนี้จะหลุดแล้วค่ะ
เอาไม่เป็นไรค่ะลูกเดี๋ยวเราวางได้
นี่อันนี้
เช็ดเช็ดไปเลยลูก เดี๋ยวเราจะเอาสกุชชี่นี่นะ คือมันเยอะมากอะกอง
นี่
พี่เหมียวเข้าใจไหมตรงนี้ตรงนี้เขาเอาไว้แฝง
ส่วนหนึ่งก็อยู่ในตู้ด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ไม่กล้าเอาออกมาเพราะกลัวจะหายด้วยนะ อืมแล้วก็จะมีที่ได้มาใหม่ คือตัวนี้ที่หมิวชอบมากเลยเป็นรุ่นใหม่นะคะ
เดี๋ยวเราก็จะเก็บกันไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะนี่
ตอนนี้ก็ขนลงมาออกหมดแล้วนะ จากบนชั้นน้องมุกก็กำลังเช็ดทำความสะอาดอยู่ โอ้ได้เพื่อนๆดูหน่อย
ก็ตาเต็มบ้าน
นี่เป็นกองสกุชชี่ของเรา
นี่มีเป็น super duper duck ด้วย
ก็ต้องเก็บไปเป็นระเบียบใช่ไหมของเล่นเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาช่วยกันจัดกันเลยดีกว่าค่ะไป
ค่ะเริ่มเลยจากใน
เอาอันไหนดี
ในเอาของแท้ก่อนดีไหมน้องมุกของ
เอาอันนี้ก่อนดีกว่าไหม
ไม่รู้ว่าเอาของแท้วาง
แท้
เดี๋ยวก่อนมันเปียกอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวมันเปียกแล้วมันจะเปิดนะ นานมากแล้วเราไม่ได้เก็บกัน
ใช่
น้องมุกว่าอันนี้เอาไว้แฝงดีกว่าไหมเอาพวงกุญแจมาแขวน
อ่าอะไรลูกไม่เป็นไร
พวงกุญแจ
เดี๋ยวเราก็จะวางนั่นแหละค่ะลูก
ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าแผ่น
อันนี้พวงกุญแจของตุ๊กที่
ไม่เอาเดี๋ยวมันจะดำแม่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ที่วางโชว์ได้ก่อน นี่
วางไว้ตรงกลางนะคะคุณแม่ที่มันเป็นตะข่ายตรงนี้แหละ
ไม่หรอก
ใช่
ก็มันทองมันจะหาย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็เอาเค้กอีลิทด้วย
ใช้อีลิกมาวางไว้ข้างบน
วางไว้ชั้น
น่ารัก
ที่หัวเหรอ
ถั่วถั่วเราถั่วเรา
หัววางไว้กับเคสได้ไหม
เลย
เพราะว่ามันไม่สูงไง
อุ้ยสวย
อืม โอเคป่ะ
แล้วก็ Super Duper Duck ก็จะเป็นแบบนี้เลยใหญ่มากเลย
เอาตรงไหนได้ซุปเปอร์ดักซุปเปอร์ดักจริงๆเดี๋ยวแม่เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวแม่เอาเป็นสกอตเทปมาแปะตรงนี้ให้นะ
นี่ โอเค
เอาเอาที่วางก่อน
เพราะว่า เอาโอเคไหม
นี่เอาปากก้า
แล้วก็จะมีแบบแท็กด้วยนะคะแท็กมีแค่สองอัน
นี่ที่ได้มาจากร้าน ซี เอส
อุ้ยอันนี้สีเข้ากันมากเลยแพ็กเกจ
เอาให้เจอสีชมพู
นี่เลย
อันนี้เอาหวานหวานหน่อยหวาน
สีฟ้า อ่ะสี อืมแล้วก็แตงโม
ว้า
แต่เดี๋ยวแฮมเบอร์เกอร์กับขนมคิตตี้เดี๋ยวเราเอาไว้รีวิวก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาวาง
แม่อย่าจะยัดลงมาจริงๆมันจะมองไม่
นี่ไหม นี่ไหม ได้ไหมมันไม่เป็นไรลูกมองไม่เห็นไม่เป็นไร
เอาเค้กวางไว้ตรงนี้
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่จะเลี้ยงให้เดี๋ยวแม่ว่าอะไรที่เราติดสกอตเทปห้อยได้เดี๋ยวจะเอาห้อย พวกนี้ อันนี้ของที่ยังไม่ได้รีวิวนะคะเดี๋ยววันนี้จะให้พี่หมิวรีวิว
โอ้ยดู เดี๋ยวรอชมกันนะคะ
แต่ขาไก่เป็นของ
เอาวางเลย
ชอบ
พี่เนก็ชอบ
ขาไก่นุ่ม ส่วนมากอะพี่หมิวแม่อยากให้น้องมุกจับสกุชชี่มากแต่พี่หมิวกลัวจะหลุด
ของแท้มีอะไรอีกเอ่ย
ของแท้ก็
อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ด้วยแล้วก็
ใช่
ขนมปังก็วางข้างล่างก็ได้
ในนี้ด้วย
ของที่จะหา
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวดูให้อ่ะเรามุกเปิดดูในนี้ว่าไหนมีของแท้บ้าง
นี่ นี่ไหมนี่ของแท้
อันนี้เป็นแนวน้ำโมนี้โมนี้ก็วางไว้ในชั้นนี้ก็ได้นะมุก
วันนี้ ไม่ไม่นะ มันจะวาง
ไม่อย่ามันมองไม่เห็น
อืม
นี่กระต่าย
พี่เดี๋ยวเอาอันนี้นะคะวางไว้ตรงนี้นะจะได้น่ารักได้ไหม
น้องโมก็จับเป็นช็อตดีไหม
อืม
ช็อตขนมปัง
เอาปากก้าไว้ตรงนี้ดีกว่า
โอ้โหประเด็นนะ
ตอนนี้เด็กๆก็กำลังเก็บสกุชชี่แยกอยู่นะคะในส่วนที่เหลือใช่ไหมพี่หมิวน้องมุก
ใช่ค่ะ อ่าแล้วก็แรกเสร็จแล้วก็
เยอะมากเลย
นะ
ไหนอันนี้เป็นที่ชั้นนะคะที่เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
นี่อันนี้ก็จะวางอย่างนี้นะคะเวลาเล่นก็ดึงออกมา
โอเค
กล้วยลง
ซ้อนสองชั้นได้ไหมลูกมันยังมีอยู่ไม่ใช่หรอในถุงนั้นอะ
ใช่ค่ะ
เอาเทใส่ไปเลยค่ะ
เทใส่ไปเลย มาว้าวสนุกสนุก ชั้นแรกเราต้องจัดแค่น้ำมุกอย่างวางไม่ได้ใช่ไหม แต่ที่เหลือเราไม่ต้องจัดเราวางไปเลยนะคะ เย็บ นี่เสร็จแล้วไป นี่ ท่านก็เสร็จแล้วนะคะก็เหลือแต่สกุชชี่ยังไม่ไปรีวิวนะคะถ้ารีวิวเสร็จเราก็จะมาวางใช่ไหมนะมุกใช่ค่ะ
แล้วตุ๊กตาอีกอะกองนี้จะทำไง
เราก็ต้องคงต้องใส่ถุงยัดเข้าไปตรงนู้นนะคะ
เอาไปเก็บมุมนู้น งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องรื้อมุมนู้นก่อน
ใช
ให้เสร็จ่แต่มุมนี้เสร็จแล้วเหรอยังดูโล่งๆอยู่เลยเดี๋ยวแม่ตกแต่งตรงนั้นให้อีกทีแล้วกัน
ใช่
ปิกาจู
จีนจีนบิกาจู
งั้นเดี๋ยวพี่หมิวขอเก็บไอ้พวกเศษของเล่นอะไรประมาณอยู่ในนี้ก่อน
โอเค
แต่น้ำ
ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราใช่ไหมลูกก็จัดชั้นสกุชชี่กันเสร็จแล้วด้านหลังนู้นเห็น
ค่ะ
นี่เห็นไหมเอ่ย
ไหมเพื่อนๆข้างบนนู่นนะเดี๋ยวแม่ให้พี่หมิวกับน้องมุกนะคะพาเพื่อนๆดูกันว่าจัดอะไรไว้ตรงไหนบ้างนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันเล
ค่ะ
ไปดูกันเล
แต่
ย
แต่ตุ๊กตาอะไรยังไม่ได้จัด
ย
โอเคดีตุ๊กตาเต็มเลยค่ะทั้งกองเลย ก็อีกเยอะนะคะมุมนั้นก็ต้องไปจัดตุ๊กตาเนาะแล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นมุมสกุชชี่ข้างหลังน้องมุกนี่ที่เราจัดกันเสร็จแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่หมิวกับน้องมุกนะคะจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าจัดอะไรไว้ตรงไหนบ้างนะคะ
ะ
พี่หมิวทำอะไร
นี่ เจอแว่นเจอแว่น
<laughs> ไหนอะไรอยู่ตรงไหนบ้างลูก
นี่นะคะชิ้นแรกก็จะเป็น Super Duper แล้วก็จะห้อยไว้ตรงนี้แล้วก็จะเป็น Cutie Pony นะคะแล้วก็จะมีเป็นข้าวโพดอะไรนะมกมะม่วง
อ๋อนี่
แล้วก็จะเป็นถั่วแล้วก็จะเป็นเค้กของอาริดี้หรืออีลิกแล้วก็จะมีเป็น เออเป็นคล้าย
สับปะรด
แอปเปิลเพนหรือสับปะรดนะคะแล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่
อันนั้นก็จะเป็นหมวดหมู่ผลไม้
ชมพู่แอปเปิล
ใช
แล้วก็จะมี่เป็นคาบีแล้วก็เต่าแล้วก็เป็นบังปอนนะคะแล้วก็จะมีเป็น
ครับ
bun แล้วก็เป็น English เป็น
It is beige.
ค่ะเป็น English bread เอ้ยไม่ใช่ English bread เป็น Angel bread แล้วก็เราก็จะถ้ารีวิวแฮมเบอร์เกอร์เสร็จเราก็จะเอาแฮมเบอร์เกอร์มาวางนะคะแล้วก็จะมีเป็นสกุชี่อาปาก้ามีเป็นรองเท้าคาบี เป็นพวกของเล่นต่างๆนะคะเห็นไหมอันนี้ก็คงรีวิวโกงไม่หมดนะคะเยอะมาก
แล้วก็ข้างล่างอ่ะลูก
ข้างล่างก็จะมีพวกของแถมมีเป็น พวกผลไม้ก็จะมีเป็น
พี่หมิวนั่งลงเพื่อนๆไม่เห็นนะ
เป็น watermelon หรือแตงโมแล้วก็จะมีเป็น Hello Kitty นะคะแล้วก็จะมีเป็นอะไรนะ
ก็พวกพีชพวกอะไรใช่ไหมคร่าวๆก็ได้ลูก
ใช่ นี่ก็จะมีเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
อันนี้
ใช่แล้วก็ข้างล่างก็เป็น
พีชมีพีชเหมือนเดิม
เป็นอะไรบ้างน้องมุกอันนั้นแม่วางไว้เฉยๆไม่ใช่ตะกุชีนะ
อันนี้ก็จะเป็นวัฟเฟิล Hello Kitty ที่มันมีฟอง
อันนั้นมันหล่นก็ไว้ตะกร้าข้างล่างเพราะตะกร้าข้างล่างก็คือของที่เราจัดไม่หมดเนาะวางไม่หมดก็ดึงออกมาให้เพื่อนๆดูสิลูกมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ ก็จะเป็นโดนัทเนยสดที่แบบนิ่มมากนะคะ
อันนี้เป็นของเลนชินเนาะ
แล้วในตะกร้าไหนอ๋ออันเล็กก็จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็น
และมีเป็น squeeze toy ด้วยนะ
อันนี้จะเป็นอันนี้เค้กอะไรประมาณนั้นส่วนให้หลาย
ซึ่งพี่หมิวได้ดึงไส้อีลาคุมะออกไปแล้วอ่ะ
ไหน
เนี่ยดึงออกไปแล้วพอดีว่ามันเสียแล้วพี่หมิวก็เลยดึงกะเอาสลามมา
อ๋อ
ถั่วถั่วแล้วก็จะเป็นถั่ว
กล้วยเด้ง
ถั่วเด้งปิวอันนี้ซื้อมาจากสำเพ็งจำได้
อ๋อ
อาจจะไปซื้อมาเพิ่มก็ได้นะ squeeze toy เพราะว่ามันมีหลายรูปแบบ
นี่
นี่ นะ
โอเควันนี้เราก็จัดชั้นสกุชชี่กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะแต่ดูตุ๊กตาก็ยังไม่ได้จัดเลย
ยังเลยอ่ะอันนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาจัดที่หลังนะคะกองนี้โอเคค่ะวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะบ๊ายบายกันแล้วค่ะลูก
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย